สวัสดีครับ วันนี้ผมมิตรถาพาไปเที่ยว ได้มาเที่ยวที่ อำเภอสังขละจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ได้มีโอกาสก็ได้มาแวะ สักการะ หลวงพ่ออุตตมะ ที่วัดวังวิเวการามตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ ชาวมอญและชาวต่าง ชาตินะครับให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะหลวงพ่ออุตตมะนะครับซึ่งเป็นพระที่ มีความเมตตาธรรมสูง นะครับ หลวงพ่ออุตตมะนี่ ท่าน ได้เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ห้ามีนาคมปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามนะครับ แล้วก็ได้มรณภาพเมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รวมอายุได้ทั้งหมดเก้าสิบเจ็ดปีนะครับ ถ้านับพรรษาก็ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ดพรรษานะครับ เจ็ดสิบเจ็ดพรรษานะครับ ตามประวัตินี่หลวงพ่ออุตตมะนะครับหลวงพ่ออุตตมะนี่ มีพี่น้องทั้งหมด สิบสองคนนะครับ ของนายโงและนางทองสุขนะครับ ซึ่งเดิมนี่หลวงพ่ออุตตมะเนี่ยชื่อเอมงนะ เกิดที่บ้านโมกกะเนียงตำบล เกลาสะนะอำเภอเยจังหวัดเบาะลำเลิง ประเทศพม่านะหรือทุกปัจจุบันนี้ก็คือประเทศเมียนมานะครับเมียนมาเมียนมาครับ หลังจากที่หลวงพ่อได้ จำพรรษาแล้วก็ จนกระทั่งได้เป็นเจ้าอาวาสนะ วัดวังวิเว วิการามนะครับ ในระหว่างที่ท่านจำเป็นเจ้าอาวาสอยู่นะครับ ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูสังฆรัตน์ เมื่อห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสิบสองนี่ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็น พระครูสัญญาบัตร ที่พระครูอุดมสิทธาจารย์นะครับ หลังจากนั้นมาอีกสิบสองปีห่างกันสิบสองปีนะครับ เมื่อวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ ครั้งที่สองเป็นพระราชาคณะ ที่ พระอุดมสังวรเถระนะครับ พออยู่มาอีกประมาณสักสิบปีนะครับ ห่างกันมาอีกประมาณสิบปี มวลที่ห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ ก็ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระราชาคณะชั้นราชนะครับชั้นราชนะฮะ ที่พระราชอุดมมงคล พหลนราธร มหาคณิตสร บวรสังฆารามคามวาสีนะครับ ซึ่งเป็น พระ สังฆรักษ์หรือสมณศักดิ์ที่ได้รับมานะครับ ก็หลังจากนั้นก็ ท่านก็ได้มรณภาพลงเมื่อเมื่อ วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ท่านได้ หลวงพ่ออุตตมะเป็นหลวงพ่อที่ ให้ความ มีความเมตตานะครับมีความเมตตา ครับใครไปใครมานี่จะได้รับศีลรับพรทุกคน นะครับ อันนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ รูปหล่อองค์ใหญ่นะครับของหลวงพ่ออุตตมะ นะครับหลวงพ่ออุตตมะ ครับ หลวงพ่ออุตตมะนะครับ แล้วก็ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือ บายสีนะ ที่เขาผมถามชาวมอญชาวมอญบอกบายสีนะครับ แต่ผมดูแล้วก็ สวยงามนะฮะสวยงามเพราะเป็นการ รวบรวมชาวมอญแล้วก็ ทั้งชาวไทยที่ ทุกศาสนานะครับไม่ว่าศาสนาพุทธคริสต์อิสลามก็มาช่วยกันแกะสลักนะครับ ที่ผมถามสอบถามดูนะครับ แล้วก็แกะเป็นรูปเรือหงส์เป็นรูปหงส์นะครับสวยมาก นี่ครับนี่คือความรักและสามัคคีของคนใน ของคนในชุมชนนะครับ นะฮะ นี่ครับ นักท่องเที่ยวส่วนมากนะ เช้าก่อนที่จะมาไหว้หลวงพ่ออุตตมะนี่ทุกคนจะต้องมุ่งไปที่สะพานมอญก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปทำบุญตักบาตรตอนเช้ามืดเลยนะครับเพราะว่าจะมีพระเนี่ยลงมาจากวัด หลวงพ่ออุตตมะ แล้วก็วัดอื่นๆมาร่วมกันแล้วก็เดิน รับบิณฑบาตจาก นักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ชาวบ้านแถวๆละแวกนั้น ครับ ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าเลยนะครับก็จะ พระก็จะเดินบิณฑบาตแล้ว ก็จะมีผู้คนมากมาย มหาศาลนะครับมาทำบุญตักบาตรกันเสร็จ หลังจากนั้นก็ ระหว่างนั้นก็ บางคนก็ไปชมสะพงสะพานนะครับแล้วก็มาไหว้หลวงพ่อกันต่อ อันนี้ที่เห็นท่านเห็นอยู่นี่คือ ปัจจัยที่ นักท่องเที่ยวนะครับได้ไป เที่ยวแล้วก็ร่วมกันบริจาค ติด คนละสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทแล้วแต่ศรัทธานะครับ เพื่อที่จะนำไป ทำกิจกรรมของวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นบำรุงทำนุศาสนาหรือโบสถ์ หรือ หอฉันอะไรต่างๆนะ ก็ ก็ได้เงินจาก ญาติโยมทั้งหลายนะครับก็มาช่วยกันนะครับ อันนี้เป็นวิถีชีวิตหนึ่งของคนในชุมชน นะครับ เพราะว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่นับถือศาสนาพุทธ เป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็คนไทยก็มีจิตเมตตาในเรื่องการทำบุญอยู่แล้วนะครับ ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ถึงแม้ทุกวันนี้หลวงพ่ออุตตมะจะได้จาก โลกนี้ไปแล้ว แต่ความรักความศรัทธาของผู้คนก็ยัง มีให้เห็นกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน โดยไม่ขาดสายนะครับ โดยไม่ขาดสายนะครับ
ถ่ายรูปตรงนี้หน่อยเดี๋ยวจะวาดแว่นให้คุณแป๊บนึง เดี๋ยววาดแว่นตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายตรงนี้หน่อย
อันนี้นะครับนี่คือหลวงพ่อ อันนี้คือคือ คือเขาเรียกอะไรไม่ทราบนะแต่ผมผมว่าผมว่า เรียกโกศก็แล้วกันหรือว่าที่เขาเรียกว่าใส่ โลงโลงโลงแก้วซึ่งอยู่ในอยู่ในโลงไม้อันนั้นนะฮะ ผมดูแล้วก็เห็น รูองค์ท่าน นอนอยู่ในโลงไม้ส่วนข้างหน้านี้ที่ท่านเห็นก็คือ รูป รูปปั้นนั่นสีผึ้งขี้ผึ้งนะฮะหุ่นขี้ผึ้งเขาเรียกหุ่นขี้ผึ้งนะครับ นะฮะ ก็จะมีคนไปกราบไหว้กันตลอดนะครับ ท่านใดที่ต้องการไปนมัสการหลวงพ่ออุตตมะ นะครับก็เชิญได้นะครับที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ยิ่งถ้าท่านไปช่วงหน้าหนาวจะเป็นการดีครับอากาศเย็นสบายนะครับ ให้จอง ที่พักล่วงหน้านะครับไม่ใช่อยู่ๆแล้วไปท่านไม่มีที่พักนะครับ สำหรับวันนี้ผมมิตรถาพาไปเที่ยวขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ สำหรับความรู้วันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ อพอให้ท่านทราบเป็นสังเขป นะครับ ถ้าอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้หาสิ่งที่ดีๆ สรรหาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ